ว่าสวยคำชม น้องเอ๋ยหน้าแดงนางกลม เจ้าสายตากลมเมื่อพี่จ้องมอง น้องเป็นโบราณ
เอากะหล่ำมา เอากะหล่ำมาก่อน เอากะหล่ำมาก่อน
สัญญาบอกว่า เมื่อมาสัญญาบอกว่า
ผัดกะหล่ำนะครับ ผัดกะหล่ำ
ขึ้นสู่ยอดคนแรงเป็นเอา ขึ้นสู่ใจสงวนเกินหูฟังแล้ว เสียงยังแว่วและในหูยังอยู่ เสียงยังแว่วและในหูยังอยู่
ลมลอยโบนัสสีดำ มันก็ประจำสำเร็จ
จะดีไม่ดี
ไม่หน้าเป็นเพื่อน
พ่อพูดถึงควัน พ่อพูดถึงควัน
หนุ่มคนงาน
ที่หนุ่มคนงานผูกพัน
จะดีแหงมาหน่อย แหงมาหน่อย
ว่าน้องหญิง
จริงไม่ใช่หรอกนะ
อันนี้ฮอดหรือยังนี่
ไม่ใช่หรอกนะ
แล้วมันฮอด
ฮอดแล้วกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ยังจำคำมั่นสัญญา สัญญาที่ยังจดจำ น้องบอกคงแต่เราบ่สีชมพู แต่บ่พูดใจหนู
เอ้า
เป็น
เริ่มแล้ว อันนี้มีเวลาไหลล่ะ ไหลแล้วเนาะ โอเค อันนี้ยังเนี่ย โอ้
หาไม่เจอ
โอเค เอาละครับ ผัดกะหล่ำน้ำปลา วันนี้จะผัดกะหล่ำน้ำปลานะครับ เราต้องใส่น้ำปลาก่อนนะครับ
โอ้ย จะเจ๊ง
โอเค
ไม่ได้กินก็ดิ
เนี่ย มันมาซั่วเลยนะ
แต่ว่ารักหัวใจ แต่ทำไมผัวเราไปเล่าคนอื่น ผมผ้าเช็ดหน้ายังขอส่งคืน ต่อไปให้หญิงคนอื่น สำหรับน้องไอ้ต้องมาสวน
เนี่ย
จุดปาก
กะหล่ำน้ำปลานะครับ กะหล่ำน้ำปลา
ผัวเราไปเด้าคนอื่น
ผัวเราไปเด้าคนอื่น
อร่อย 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 อร่อย
ไอ้ต้องคว้าง คว้าง คว้างตะหลิวตัวเอง คว้างตะหลิวตัวเอง
คว้างตะหลิว คว้างตะหลิว
เฮ้ย เพลงอะไรเนี่ย เพลงกำลังมันอ่ะ
เออ
โอ้
โชว์ โชว์
เพลงอะ เพลงอะไร เพลงอะไรอะ
อาจอต่อควงตะหลิวแล้ว
เพลงนี้ก่อน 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 เพลงเนี่ย เพลงดนตรี ดนตรีเนี่ย อย่างโอ้โห เพลงเนี่ย เพลงเนี่ย
นี่เพลงยัง
เพลง
เอ๊ะ เอ๊ะ วะ ดอกฝ้ายสลายพักวัน เอาไปกัน สลายดอกฝ้าย
งานดอกฝ้ายเมืองเลย ที่มาเจอกัน ฝากสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟน พี่ทำจีบน้อง ต่างจะมองตากัน นั่งดูหมอลำ พี่ถึงที่ทุกวันอยู่เมืองเลย พี่จะเป็นผู้เป็น
จิ้มก่อน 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 จิ้ม จิ้ม จิ้มอ่ะ จิ้ม จิ้ม จิ้มอ่ะ จิ้มก่อน จิ้มก่อน
รู้จักก็
จิ้ม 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 เออ เป็นไง โอ้โห
กว่ายิ่งน้อง
ให้มาแห้งเนี่ย
พอแล้ว มันโตแล้ว
มันบ่สุกเตี้ย
พอสีมันอู้แล้ว
มันบ่สุกเตี้ย เตี้ยหมอกอะ
ที่เมียกา
เสียแดงหน้าเดินหน้าก่อน ผัวรักผัวหลง นอนเมียทำกับข้าว
อันนี้ถูกใจ
ไอ้หยังเนี่ย ทำกับข้าวอยู่เนี่ย
โอเคอ่ะ
ต้องใส่เบียร์แล้ว
อ้าว
เก็บไว้ เก็บ
นี่ไง นี่ โอเคเนี่ย
เรียนเรียนร่วมกัน อาทิตย์จะรักมันพี่ลม ที่ขอขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้าจะโบกผม น้องอายหน้าแดงกระกลม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง
เสียง มา มา จานมา จาน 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 จาน
โดนมือไอ้อ้วนนั่นไปนะ
ไม่เป็นไร คาถามันจะธรรมดาเหรอเนาะ
เออ เอาละหนังเหนียว
เนี่ย ยอดเลย
ไปเลย
เออ ใช่
ว่าน้องดี เห็นใจแล้วนะ ด้วยใจฉัน
ทำยิ้มมึงอะ
มันเสริมสถาน ไป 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 จำแล้วก็มันสัญญา
กินเลย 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 นี่แหละครับผม
ไอ้ลมบ่สีชมพู แต่บ่ถูกใจเธอ ทำไม
เบอร์สีดำ ผู้ไม่มีฮักแท้ รักแท้แต่เขาไม่จำ
สามคน
เพียงตึงเขายังไม่รำ ขอสัญญายังหาไม่เจอ
พอละ พอละ พอละ